ดร.อรวรรณ ปิ่นประยูร นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษกรมวิทยาศาสตร์บริการกล่าวถึงการวิจัยเพื่อขับเคลื่อนยางพาราสู่ตลาดโลกด้วยการพัฒนามาตรฐานของผลิตภัณฑ์ด้วยการสร้างมาตรฐาน ไอ เอส โอ ว่าปัจจุบันผลิตภัณฑ์ยางบางชนิดยังไม่มีมาตรฐานการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์สำหรับประเทศไทยผลิตและส่งออกถุงมือยางมาเป็นอันดับสองของโลกและผลิตภัณฑ์ยางรัดของมาเป็นอันดับสองของโลกเช่นเดียวกันแต่ปัจจุบันยังไม่มีมาตรฐานระดับระหว่างประเทศสำหรับถุงมือยางสำหรับใช้งานด้านอาหารถุงมือยางที่ใช้งานในบ้านและยางรัดของทำให้คุณภาพผลิตภัณฑ์ไม่เป็นที่ยอมรับหรืออาจไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยเหตุนี้กรมวิทยาศาสตร์บริการจึงเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนางานวิจัยเพื่อผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ยางพาราไทยเป็นที่ยอมรับของตลาดสากลโดยการพัฒนามาตรฐาน ไอ เอส โอ ของแต่ละผลิตภัณฑ์เพื่อเชื่อมโยงคุณสมบัติอันโดดเด่นของยางพารากับคุณสมบัติของการใช้งานที่ผู้บริโภคต้องการ
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตยางยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลก ทีนี้เราผลิตวัตถุดิบ เยอะมีศักยภาพในการเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ยาง ทีนี้ตอนที่เราทำการค้าขายยางเนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ยางบางอย่างยังไม่มีมาตรฐาน ทีนี้การควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การที่ผลิตภัณฑ์ใด ๆ ก็ตามมีมาตรฐานกำกับ ผู้บริโภคก็จะเชื่อถือ ทีนี้การวิจัยเพื่อที่จะพัฒนามาตรฐาน ไอ เอส โอ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะเป็นการช่วยนะคะพัฒนาศักยภาพ เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้คุณเพื่อให้ผู้บริโภคเชื่อถือในผลิตภัณฑ์ยางนั้นๆค่ะ
ดร.อรวรรณกล่าวด้วยนะคะว่าการขับเคลื่อนยางพาราไทยสู่ตลาดโลกโดยการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ด้วยการสร้างมาตรฐาน ไอ เอส โอ นั้นยังถือเป็นงานวิจัยที่มุ่งเน้นการเชื่อมโยงบูรณาการองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์จริงเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนักวิจัยให้มีโอกาสนำเสนอผลงานวิจัยที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศและนานาชาติและเพื่อนำไปเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการแข่งขันในตลาดโลกต่อไป